มาแล้วนั่นไม่ไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC
บ๊ายบาย ไปได้หนึ่งแบตไป แบตตู้ แบต
ฮะ ตังเพื่อนมาติ
นี้เราเล่นกีฬากันนะครับ
ตังกำลังมวนอยู่ ได้ยินข่าวว่าเพื่อนมา เดี๋ยวเพื่อนก็มาหา
เพื่อนบ่กล้าเข้าใจดอก
ใส่เบิ่ง ช่วงนี้ตังไม่ได้สนใจ พี่ค่ะพี่น้อง เพื่อนตังตี โอ้ไวร้ายมานะคะ จะมาตาใส เออจับไว้เรียกค่าไทยดีกว่าเฮา ที่ได้อีหยังแน่นอนเรียกค่าไทยนี่ท่อง เจ้าของถิ่นเขา หาหยังสำรวจหาหยัง อย่ายกขาเด้อ อย่ายกขาอย่ายกขา เพื่อนมีตังมานะคะ แต่มีตังไม่ได้สนใจนะคะ ตังไอ้ตัง ไปแล้วสำรวจแล้ว คุณนายไม่ได้สนใจนะคะ คุณนาย ทั้งปุ่นกระเล่นตีบอล โอ้เทนนิส เฮ้ยแบดมินตันขึ้นแบดตีโอ้ย ขึ้นนี่ยัง ตี ยังล่ะ หูแล้วว่าเพื่อนมาหา คุณนาย <laughs> ไวไลน์นะคะ คุณนายทักทายกันแล้วนะคะ ทักทายแล้วนะคะ เพื่อนมา หอมแก้มหอมแก้มเฮ้ยผู้เบาผู้เบา มาแล้ว เออเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่องท่อง เออเออเออท่องเขาห่วงเด้อ เออเออเออไว้ไล่ <laughs> เจ้าของทินเจ้าทินนี่เจ้าทิน ตังวันนี้เพื่อนนะคะ เพื่อนมาหา เจ้าคือมาคำเถเจ้ามาตาใส ฮะจะมาชวนกันไปเล่นน้ำตีนี่หูได้นี่ แผนการเพื่อนนี่จะมาชวนตังไปเล่นน้ำแม่นบ่ เอาเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง เคลียร์เบิ้งพุ่นเขาเฮ็ดหยังบูทั้งพุ่นก็ได้ หยังตัง ขุดหูเออ หาหยังล่ะ <laughs> เพื่อนมานะคะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วตังเฮ็ดหยังตังเฮ็ดหยัง ใจหนึ่งก็ห่วงห่วงพี่ป้ายใจหนึ่งก็อยากมาหาตัง อัน นั่น ตัง คุณหลุมหาหยังล่ะพ่อหยังบุนี่ ฮะ พ่อหยัง ไปแล้ว สำรวจพื้นที่พี่คนนี้ สิถือหยังได้ไหนตังมีหยังนั่น ฮะขวยหนูบ่ เขาว่าหูหนูแท้ๆล่ะนี่ เออเออเอาเออเออออกเด้อออกเด้อไว้ไล่ นี่กำลังห่วงพี่ป้ายอยู่ได้นี่ถ้าบ่มีพี่ป้ายนี่เจ้าเสร็จเลยล่ะเจ้านี่ ยังโอ้โอ้โอ้อ่อนแล้วอ่อนแล้ว ผู้บ่าวตินี่โอ้ผู้บ่าวตังเอ้ย ผู้บ่าวมาหาผู้สาว เอาเอา ท้องอยากแก้ม ท้องอยากแก้มแล้ว เคยที่หยังกันท้องว่า เออเออ มาหยังมาแย่งตังตี เอาไปยังล่ะนั่นเอา เกิดศึกแล้วนะคะ จะทำอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ดุนหัวเดียวกัน
นี่นะ นี่คือต้นไม้นี่ นี่คือต้นไม้ เอา
เฮ็ดอีหยังกัน
นี่นะ มาเบียดต้นไม้
เอาเอา พ่ออหยังบูนี่ ผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่น ดุนหาหยังเนาะพี่น้อง
ยกขึ้นเนี่ย
ปิดเบิดล่ะ
มาพี่น่ะ เออ โอ้ยขึ้นโหนโหนนี่น่ะโหนนี่ โหนเลยเนาะ โอ้โหเนาะเนาะ
สิเฮ็ดนี่หยัง เอาลงวะนั่งลงนั่งลง อุ้มนั่งลง ให้พี่ป้ายขี่แน่ขี่ได้บ่
นั่งลงนั่งลง
เออนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง ให้พี่ป้ายขี่หลัง
นั่งลงขึ้นขึ้น โอ้เธอตาพอดีพอดีขึ้น
เอาไหมไม่ไม่เอาไหม
นั่งลงเอา นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง เดินนั่งลง
ให้พี่ป้ายขี่หลังเบิ่งขี่ได้บ่
มาพี่
หืม
ขึ้นพับเลยตัวไปไป
นั่งก็หลับ
เอานั่งลง นั่งลงนั่งลงเออนั่งขึ้นว่ะ
เออ จำได้กัน
ไหลลงแล้วไหลลงแล้ว ไหลลงแล้ว
เอานั่งลงนั่งลง
ว่าแต่ตั้งปีก็หาหยังบุนี่ หาอย่างเดียว เบิ่งตั้งพุ่นก็ติขี่กันอยู่ คือบ่ให้พี่ป้ายขึ้นได้เลย เฮ็ดหยังล่ะ คุณนายบ่ทันเห็นอิหยังอยู่ติ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง เอาขึ้นเนี่ย
ไปและติไว้ลาย ไปแล้วพี่น้องไว้ลายหายแล้ว อิหยังล่ะ โอ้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 
ดูหนักมันหมู
พุ่นไปขึ้นเฮียนพุ่นจังสิขึ้นได้
ขึ้นนี่
ตามสังกะสีตัวนั่น
จำดอกพุ่นพุ่นพุ่นไปแทงน้ำ
เอา สิขี่ สิขี่ได้บ่ใช่พี่ป้ายขึ้นบ่
ขึ้นไปบอกนั้น แม่ว่ายืนนี่แหละ ขึ้นมา
หาจังหวะขึ้นบ่ทันได้เบิ่งพี่ก็สกัดไว้โอ้น้องสกัดไว้อยู่ เอา สิได้ขึ้นบ่ เอาไป
ขึ้นโต๊ะยืนขึ้นทางเลย
เจ้ารถอันนั้นมาเด้อนั่น ไปไปอย่าเพิ่มขึ้น รถมารถมา <laughs> นั่งไว้เต็มเลยขึ้นมาได้ เออพี่ขึ้นจังสี่จังสี่ติเออขึ้นแบบนั้นนะเออขึ้นสองขานั่งแล้ว <laughs> เอา ให้พี่ไปขึ้นแบบไหนขึ้นแบบนั้น โอ้สิขึ้นพุ่น ไปยังล่ะ ฮะ ให้พี่ไปขึ้นแบบนั้น
ไปมายืน
โอ้ย เออ สิขึ้นแบบนั้น ขึ้นจังซั่น <laughs> อ้าย สิได้ขึ้นบ่น้อ เออ เอา เอา <laughs> ขึ้นจังซี่ ขึ้นจังซี่ติ เออ เอา เอาละเด้อ <laughs> บ่ได้ขึ้นดอกไปเอ้ย ใส่ขึ้นแบบใด ขึ้นแบบใด ไปขึ้นแบบใด
ขึ้นมา
<laughs>
เนี่ย
เอา เอาพี่ มาพี่ เอา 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 เอา
เออ ขึ้นแบบนั้น เออ บ่ได้ขึ้นดอก เอา พ่ออูฐขึ้นเบิ่ง เอาขึ้น เออ นั่นไปบ่ะ ขึ้นนำพ่ออูฐบ่ะ เอาขึ้น เออ ขึ้น เออ โอ้ย อย่าขึ้นนะพ่อ เออ โอ้ โอ้ สิขึ้นพุ้น โอ้ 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 เด็กน้อยสิขึ้นพุ้น ขึ้นอะไร
ว้าย ขึ้นบ่ได้ ว้าย
พี่แน่ พี่แน่ พี่ไป
เอา พ่ออูฐขึ้นเบิ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมา
เออ เออ เออ
มา มา มาเลย มาเลย มา โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ บักใหญ่เลย
หนักบ่อุ้ม
ไป
นี่ สิพากันไปไส เออ พาพ่ออูฐออกเที่ยว พี่ไปแล้วขึ้นบ่ได้เลย
พี่ไปขึ้นว่ะ
นะ ขึ้นคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> หลังแอ่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาแต่ไสนี่ ทางนี้ก็สิไปเที่ยวคือกัน
อีหล่าหนักบ่ อีหล่าหนักบ่ อีหล่าหนักบ่
บ่หนักดอก ตัวใหญ่แล้ว เป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว สาวแล้ว จะพาพ่อบินเลย มัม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 
ไปเลย บ่ได้ขึ้นเลย
เออ ไปบ่ได้ขึ้นเลย
พูดว่าจับให้เนาะ เหงื่อแตก ย่าน ย่าน เหงื่อแตก เหงื่อแตก
อ่ะ ลง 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 ลง
ไม่กลัว
เงี้ยวแตกเงี้ยว
เหี่ยวหัว
น้ำปลาแตกเลย
ถ้าว่าสิขึ้นนั่นนี่แต่สิปีนขึ้นอย่างเดียวถ้าขึ้นกระตั้งสิไปขึ้นสูงอย่างเดียว
ไปตั้งคุณ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญนะคะ ยังล่ะ ไปไปไป เออตกได้ ไปไป ไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าลูกลูก เอาลงลงลง จับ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  เออเออ เออ เอาลงลงลงไปเกาะ ลงลง ไปแล้ว โอ้ยคอยละย่านเต้น โอ้ยโอ้ยอกสันคนหาย ว่าต้องขึ้นว่าต้องขึ้นขึ้นมาได้แล้ว ไม่ขึ้น โอ้ โอ้โอ้ยใจหัวใจหักวาบเลยพี่น้องเอ้ย ไปยังจังย่านเขาหายเขาอยู่ทางหลังกับบ่ได้ เออพ่อคิดได้แต่ว่าพี่ไปขึ้นมาได้
ก็เลยไงขึ้นสิขี้ได้
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ